หากเราไม่ได้ไปไหว้ราหูยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา เป็นอะไรไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นอะไรครับนะเพราะแม้เราจะไหว้นะหากคราวครั้งใดเนี่ยวิบากกรรมส่งผล เราก็จะต้องตั้งรับน้อมรับนะครับ แต่วิบากกรรมเก่าช่างมันนะผ่านไปแล้วนะครับเราแก้ไขไม่ได้แต่ เราสามารถเปลี่ยนเหตุใหม่ได้ก็คือสร้างเหตุการณ์ที่ดีนะครับสร้างเหตุการณ์ที่เป็นประโยชน์ทั้งตนเอง ส่วนรวมนะครับรวมไปถึงการเกื้อกูลมวลมนุษย์ธรรมชาติเพื่อนร่วมโลกนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ย ให้เราไหว้เคารพใจเราก่อนนะครับเคารพตนเองรักตนเองเชื่อมั่นในตนเอง หากเรามานั่งพิจารณากันดีๆเนี่ย ราหูท่านคือเงานะ ภายในใจเราเนี่ยก็มีเงาปัญหาที่เกิดขึ้นหรือแก้ไขไม่ได้ก็คือเงาจากใจเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาจากความโกรธแค้นนะโกรธคนนี้มากแล้วมันก็ เผาอยู่ในใจเรานะวนเวียน ย้ำวนไปวนมานะครับ เงาของความ มึนงงหลงติดอยู่กับความคิดนะครับเนี่ยเป็นลักษณะของเงานะครับไม่ว่าจะเป็นการอยากได้อยากมีที่เกินไปนะบางครั้งพอมันโหยหามากๆมันอยากได้มากๆแล้วเรายัง ปัจจัยเรายังไม่ถึงพร้อมเนี่ยเราก็เป็นทุกข์กับมันนะครับนี่คือ วิธีสังเกตมวลเงาที่มันผุดขึ้นมานะครับนี่คือเงาจากใจเรา แต่สำหรับใครที่ถือเคล็ดนะครับอยากไหว้ราหูเพื่อแสดงความเคารพ ด้วยจิตใจที่อ่อนน้อม และเพื่อขจัดความกังวลใจเนี่ย เราก็สามารถไหว้ได้นะไหว้แบบไหนนะก็คือ ถวายลมหายใจนะครับนะ12ลมหายใจ เพื่อถวายแทนเครื่องสักการะบูชานะครับ วิธีทำยังไงนะครับวิธีก็คือเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ย และหายใจออกเนี่ยนับ1นะครับทำแบบนี้ไป12ครั้ง12เนี่ยมาจากกำลังของราหูนะครับแล้วลมเนี่ยก็คือเป็นลักษณะธาตุของท่านนะครับคือธาตุลม ไม่จำกัดครั้งนะครับยิ่งถวายลมด้วยสติตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัว ยิ่งเป็นประโยชน์นะครับยิ่งเป็นกุศล ทำไมถึงเป็นกุศล เพราะขนาดเรารู้ลมเนี่ยจิตเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยไร้การปรุงแต่งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตนเองเรื่องผู้อื่นเรื่องภายนอกเรื่องภายในนะครับมันระลึกรู้มันตัดกระบวนการทิ้งหมดอ่ะมันก็ ไม่ได้ไป หลงติดอยู่ในอารมณ์หรืออยู่ในเงาของเราอะนะครับมันรู้ระลึกรู้ระลึกรู้นะครับ จึงเป็นลมที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ เมื่อเราขจัดเงาภายในจิตใจเราได้แล้วเนี่ย สติปัญญา ความสะอาด ความผุดพอง ความมั่นใจ พลังงานด้านบวก กระแสพลังงานดีๆ จะเข้ามาทดแทน ทีนี้เนี่ยเราจะหยิบจับทำกิจการงานใดๆเนี่ยย่อมมีความเจริญ รุ่งเรืองตามลำดับ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ สุดท้ายเนี้ย ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เราจะมีเมตตาต่อกัน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ และกระทำออกมาได้อย่างสำเร็จ งดงาม มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โชคดีนะครับ